สองคณะที่สุราษฎร์ธานี เวลาก็เลยล่วงเลยมาพอสมควรต้อง ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับจุดหนึ่งก็คือ ที่การฟังบรรยายสรุปตรงนี้ ก็จะย่นเวลามาตรวจเยี่ยมตั้งแต่ปี 59 เดือนธันวาคม ซึ่งท่านตลอดและล่าสุดก็ทราบว่าราชกฤษฎีกาที่เวรคืนที่ดินออกมาแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมมีอะไรสงสัยผมก็คุยกับท่านผู้ว่า
ขออนุญาตกราบเรียนท่าน
เชิญท่าน น้องครับไม่เป็นไรกระชับเวลานิดหนึ่งนะเชิญท่านปภเลยครับ
7 หมู่บ้าน 305 ครัวเรือน 5,622 คนใน 56 ระวังผู้อาจจะป่วยนะครับ ขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราชนะครับทำให้มีผลกระทบครั้งนี้นะครับทำให้มีผลกระทบ รวม 9 อำเภอ 874 หลังคงเหลือ 720 หลัง ด้านเกษตรมีนาข้าวครับโดนลมแรงทำให้ต้นข้าว2 บ่อ ไซดักปลาจำนวน 1,426 ลูก ด้านปศุสัตว์โคไฟฟ้าล้ม 23 ต้นนะครับ แล้วก็มีอาคาร
อำเภอสทิงพระครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับผมการอพยพก็เน้นทางกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะครับคนชรา
9 คน 570 ครัวเรือน อาคารร้อยละ 75 ทัพเรือภาคที่ 2 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5
5 จังหวัดใต้ก็คือสงขลาสตูลปัตตานียะลานราธิวาส ราชกิจจาเรื่องการเวนคืนที่ดินออกมาแล้วเข้าใจการทำงานเรื่องนี้จะมีปัญหา
การรักษา
นายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานปราศจากโรคาพยาธิที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยพี่น้องประชาชน ในภาคใต้ที่ประสบวาตภัย จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะองคมนตรี พร้อมด้วย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ อัญเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่คือจังหวัดชุมพร ของพระราชทานมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา นอกจากนั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ที่กำลังดำเนินการอยู่ปัจจุบันที่บริเวณพระลานพระยุ เพื่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นกับประชาชนทุกต่อไป
เชิญทั้งสองท่านบนเวทีค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะประธานในพิธีกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะจะมอบถุงพระราชทาน ให้แก่นะคะ ผู้สูงอายุนะคะ แต่ละตำบล นะคะแถวหน้านะคะทั้งสองแถวนะคะรับจากท่านพลเอกเฉลิมชัยนะคะสิทธิสารนะคะแล้วก็อีกแถวหนึ่งรับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ตอนนี้ท่านองคมนตรีค่ะ พี่น้องชาวบ้านจะได้เดินสะดวกนิดนึงนะคะขอบคุณในความร่วมมือเลยค่ะตรงกลางขอเว้นนักข่าวนิดนึงนะ ก็เชิญเลยนะคะตัวแทนนะคะมูลนิธินะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ทางท่าน ภาพเดี๋ยว ท่านรองผู้ว่าท่าน ปลัดจังหวัดได้แจกให้กับพี่น้องนะคะ
ไปทางนู้นครับเลี้ยวซ้ายไปทางนู้น
ใหญ่มาก ลุกทั้งใหญ่